ใต้แป้นSTORY Oklahoma City Thunder นะครับนี่คือหนึ่งในทีมเต็งแชมป์ในสายตาผม และผมเนี่ยไปออกรายการที่ไหนเนี่ยก็มั่นหน้ามั่นโหนกกระโปกหมานะครับ ผมได้บอกไว้ว่า OKC เนี่ยน่าจะมีโอกาสทำลายสถิติของ Golden State Warriors ได้เพราะช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยพวกเขาชนะ 24 แพ้ 1 ตอนนั้นเนี่ยผมบอกเลยนะว่าหวานเจี๊ยบยังไงก็มีสิทธิ์สูงมากที่จะทำลายสถิติของ Golden State Warriors แต่พอมันมีช่วงที่ฟอร์มตกเนี่ยเขาโดนชาร์ลอตฮอร์เน็ตถล่มแพ้สเปอร์ติดติดกันเขาเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยชนะ 6 แพ้ 6 แล้วก็สถิติล่าสุดเนี่ยฟื้นมาหน่อยก็เป็นชนะ 8 แพ้ 6 ปัจจุบันแพ้ไป 7 แล้วนะครับการคิดจะทำลายสถิติชิคาโก้แพ้ 10 เกมโกลเด้นแพ้ 9 เกมผมว่ามันคงเป็นไปไม่ได้ละ แต่ว่าจุดสำคัญคือมันเกิดอะไรขึ้นจากทีมที่ชนะ 24 แพ้ 1 กลายเป็นทีมที่แพ้ 6 เกมภายในเวลาแค่เดือนกว่าๆมาดูเหตุผลว่า OKC เกิดอะไรขึ้นครับประเด็นแรกนะครับเขามองไปที่กรรมการเลยนะต้องบอกว่าม้าลายของทุกคนเนี่ยใครเจอผมก็ชวนคุยแต่เรื่องม้าลายกรรมการเนี่ยซีบราเนี่ยวันนี้เนี่ยมันมีเหตุผลว่าก่อนหน้านี้ในช่วงเพลย์ออฟโค้ชคริสฟินโค้ชของมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟเนี่ยเคยโวยแล้วหนึ่งทีว่าเฮ้ย เล่นกับ OKC เนี่ยแทบจะแตะตัวพวกมันไม่ได้เลยแตะตัวเป็นฟาวแตะตัวเป็นฟาวกรรมการเนี่ยเป่าฟาวง่ายไปหรือเปล่าเป่าฟาวพวกเขาเยอะไปหรือเปล่ามันน่าหงุดหงิดมากๆเวลาเล่นกับ OKC Thunder และก็ล่าสุด อันนั้นพูดไว้ต้นปีและช่วงท้ายปีเขาเนี่ยระเบิดแตกเลยโค้ชคริสฟินเนี่ยเปิดเกมมาไม่นานทีมเสียฟาวเสียฟาวเสียฟาวเขาเนี่ยสาดใส่กรรมการเลยด่ารัวๆในวันที่19ธันวาคมจนเจ้าตัวเนี่ยถูกเชิญออกนอกสนามโดนไล่ออกจากเกมนะครับเขาบอกว่าตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเนี่ยการได้ฟาวของ OKC เนี่ยมันก็ลดลง Shaigilgeousalexander จอมเรียกฟาวเก่งมากเฉลี่ย36นาทีเนี่ยเขาเรียกฟาวอยู่ 10.3 ครั้ง1เกมเนี่ยเฉลี่ยนะ36นาทีเนี่ยได้ 10.3 ครั้งซึ่งหลังจากเหตุการณ์โค้ชคริสฟินเนี่ยลูกโทษของเชตกลงเหลือ 8.9 ครั้งเรียกว่าลดระดับลงนิดหนึ่งและก็ภาพรวมของทีมจากได้ 24.7 ครั้งหายไป 2 ครั้งเหลือ 22.7 ครั้งจะเห็นได้ว่าตัวเลขเนี่ยมันอาจจะลดไปแค่1หรือ2ครั้งแต่ถ้ามันเอาไปเฉลี่ยเนี่ยมันก็เป็น 20% อยู่มันเป็นนัยยะสำคัญว่าการได้ฟาวของพวกเขาเนี่ยเริ่มจะลดระดับลงกรรมการเนี่ยเริ่มจะ strict มากขึ้นเริ่มจะเป่าให้พวกเขายากขึ้นตอนนี้ต้องมาดูที่ Shaigilgeousalexander เจ้าตัวมีอาวุธการเรียกจุดโทษเป็นหลักเลยก็ว่าได้ เกือบ 10 ครั้งต่อเกมเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยอาจจะต้องหาวิธีการเล่นอื่น อาจจะต้องหาอาวุธอื่น แล้วยิ่งเพย์ออฟถ้าเป่ายากขึ้น เกมของ OKC หนืดขึ้นแน่นอนนะครับ ประเด็นที่2เนี่ยเขามองว่าการยิงของ OKC เนี่ยมันตกลง มันห่วยลง ในช่วงแรกเนี่ยพวกเขายิงได้ดีมาก เปอร์เซ็นต์การยิงอยู่ประมาณ 37.9% สูงมากๆ เกือบ 40% ยืนอยู่ในอันดับที่ 5 ของลีก เรียกว่าเป็นทีมแม่นระดับ top five แต่ว่าหลังจากวันที่ 13 ธันวาคม หลังจากสะดุดแพ้สเปอร์นั่นแหละ ทีมพวกเขาก็ท่าแตกเลยทีเดียว จาก 37 เกือบ 38% ตกมาเหลือ 32% และล่วงจาก top five ตกมาอยู่ในอันดับที่ 26 ความแม่นของเขาทั้งทีมเนี่ยมันลดระดับลงพร้อมกันหมด มือปืนพวกเขาฟอร์มตกลง และก็ก่อนหน้านี้ 3 แต้มโล่งๆ ยิงอยู่ 34% อยู่ในอันดับที่ 6 แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยฟอร์มก็ drop ลงเช่นกัน กลายเป็นอยู่ในช่วงท้ายๆ ทั้งๆที่พวกเขาเนี่ยเป็นทีมที่สร้างสรรค์โอกาสได้ดีมาก เปิดพื้นที่ว่างจ่ายบอลกันดี เซตบอลกันเก่งให้เพื่อนได้ยิงโล่งๆ แต่ทีมเนี่ยความแม่นมันตกลงไปอย่างน่าใจหาย การยิงเนี่ยก็เป็นจุดที่ต้องเร่งแก้ไข ไม่อย่างนั้นฝืนยากนะครับ ประเด็นที่3เนี่ยเขามองว่าความเหนื่อยล้ามันเริ่มแสดงให้เห็นแล้ว ปีที่แล้วเนี่ย Oklahoma City Thunder เล่นไปยันรอบชิงชนะเลิศ หลายต่อหลายทีมเวลาไปถึงรอบชิงเนี่ยจะบอกว่าโอ้โหมันกำศึกหนักมาก กว่าจะเล่นฤดูกาลปกติ 82 เกม แล้วปีที่แล้วเนี่ย OKC เล่นเกม 7 ไป 2 เกม เรียกว่าปีก่อนเนี่ยน่าจะเล่นระดับ 100 เกม แล้ว NBA เนี่ยมันต้องเดินทางด้วยจบเกมนี้บินไปนั้น และ Play-off เนี่ยเล่น 2 เกมบินไปข้ามฟากไปสู้กับอีกทีมนึงบินกลับมา คุณเคยขึ้นเครื่องบินไหมแบบว่าเวลาไปไกลๆอ่ะบินทีแบบ 12 ชั่วโมงอ่ะร่างกายมันแทบจะ jet lag แล้วก็อยากจะพักสักหนึ่งวัน ตอนนี้ความเหนื่อยล้าของ OKC เนี่ยมันเริ่มจะสะสม และก็สถิติเชิงลึกเนี่ยเขาบอกว่าปีนี้ทีมเนี่ยใช้ร่างกายมากขึ้น ในปีก่อนเนี่ยวิ่งความเร็วเฉลี่ยอยู่ 4.3 ไมล์ ปีนี้วิ่งอยู่ 4.39 ไมล์ การใช้ร่างกายก็เยอะขึ้น เคี่ยวเข็นผู้เล่นมากขึ้น และถึงเวลาแล้วแหละที่พวกเขาเริ่มจะแพ้แตก ความเหนื่อยล้ามีให้เห็นอาการล้าเนี่ยมันมีให้เห็น ยังไม่รวมถึงความกดดันที่สร้างขึ้นมาเอง พวกเขาเนี่ยก็คาดหวังว่าจะทำลายสถิติ Golden State Warriors แพ้ 9 ครั้ง อยากจะแพ้สัก 8 ครั้ง ความกดดันเล็กๆ น้อยๆเนี่ยก็เป็นเรื่องกัดกร่อนจิตใจ ตอนนี้ OKC เนี่ยสู้กับใครก็สู้ยากไปหมด เกมมันหนืดร่างก็เหนื่อยความกดดันก็มี และก็ไหนจะเป็นแชมป์เก่า นี่คือความกดดันที่มองไม่เห็นที่พวกเขาต้องแบกรับนะ และก็ต้องมาดูแหละว่า GM เนี่ยแซมเพสตี้เนี่ยเคยบอกไว้ว่าเมื่อ 2 ปีก่อน ตอนพวกเขายังไม่รุ่งเรืองเนี่ยเขาบอกว่า NBA เนี่ยมันเป็นแบบนี้แหละ มันจะมีช่วงที่แบบดีๆมากำลัง top form อยู่ดีๆ ทีมเนี่ยก็อาจจะสะดุดสัก2เกม บางทีเนี่ยฟอร์มอาจจะตกไปเป็นเดือนเลย นี่ก็คือเรื่องปกติใน NBA ก็หวังว่าแซมเพสตี้เนี่ยเป็นคนที่ทำทีมเก่งละ ดึงเชมาปั้นผู้เล่นได้ มาดูว่าในมุมมองเขาเนี่ยเขาจะปรับจูน OKC ทีมนี้ยังไง ให้กลับเข้ามาอยู่ล็อกเดิม และก็กลับมาลุ้นแชมป์ได้ เอาแหละ ปัจจุบันก็ยังลุ้นแชมป์แหละ แต่ว่าตอนนี้สะดุดนิดหน่อย มาดูว่าการสะดุดครั้งนี้ และก็ดูข้างล่างนะ สเปอร์นิจี้ตูดมาแล้ว ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าใครเป็นแฟน OKC เนี่ยเห็นมุมอื่นก็คอมเมนต์บอกผมที รออ่านนะจ๊ะ อันนี้ข่าวใหญ่ประจำวันนะ ไม่เล่าไม่ได้นะ ก็ล่าสุดเนี่ย dennisschröder เนี่ยโดนแบนไป 3 เกมนะ ไปมีเรื่องกับ lukadoncic เกมเนี่ยมันเป็นช่วงปลายเดือนธันวาคมนะ เกมนั้นเนี่ยเล่นที่บ้าน lakers คริปโตอารีนาในสนามเนี่ยก็มีการฟาดปากกัน trash talk กัน ซึ่ง lukadoncic เนี่ยไปพูดแทงใจดำไปพูดว่า ถ้าตอนนั้นเนี่ยเอ็งอ่ะ dennisschröder อ่ะเอ็งรับสัญญา lakers ไปเนี่ยเขาน่าจะเซ็นสัญญากับเอ็งเนอะ แต่ว่าเรื่องเนี่ยมันย้อนไปว่าตอนนั้นเนี่ย dennisschröder เนี่ยเล่นที่ lakers เล่นดีด้วย แล้วก็ lakers เนี่ยก็ยื่นสัญญากะจะผูกกันยาว 84 ล้าน แต่ dennisschröder เนี่ยมองว่าเขาเนี่ยน่าจะทำเงินได้มากกว่านั้นในตลาด free agent เลยไม่รับสัญญา 84 ล้าน แล้วก็ลงตลาด free agent สุดท้ายแล้วเนี่ยพอในรอบเพย์ออฟ ฟอร์มเขาไม่ดี ในตลาด free agent เนี่ยก็ไม่มีใครเซ็นสัญญาในราคาสูงๆเลย เจ้าตัวเนี่ยก็ต้องระเห็นระเหินไปรับสัญญาราคาถูกๆ แล้วก็วกกลับมาซมซานกับ lakers กลับมาปั้นอีกครั้ง จนกลายเป็นผู้เป็นคนแบบทุกวันนี้ ซึ่งมันจี้ใจดำเจ้าตัวมาก นั่นคือการตัดสินใจผิดที่เงินหายไป 80 กว่าล้าน lukadoncic ก็พูดจี้ใจดำว่าตอนนั้นเนี่ยแกน่าจะเซ็นสัญญากับ lakers ไปนะ มันก็แบบโอ้โหผูกใจเจ็บมากโดนใจจืด dennisschröder เนี่ยก็บอกสวนไปว่าเฮ้ยมึงอะระวังตัวไว้กูอะเล่นมึงแน่กูล่อมึงแน่ในสนามอะไรเงี้ยแต่เพื่อนก็มาห้ามไว้ แล้วก็เขาทำตามพูดจริงๆ dennisschröder จบเกม ทุกคนก็เข้า locker room อาบน้ำแต่งตัว dennisschröder เดินจาก locker room ตัวเอง ไปที่ locker room lakers แล้วก็ไปด่า lukadoncic ว่าไอ้สารเลวในสนามเองเหมือนคนดีนู่นนี่นั่นด่าไปปุ๊บแล้วก็ตบหน้าไปหนึ่งฉาดบ้าบ เป็นไง เตือนให้ระวังตัว เจ้าตัวบอกว่านี่ไงไม่ระวังตัวโดนตบไปหนึ่งพัว Security ดีแอนเดเอตันก็พยายามมาห้ามมาเบรกไว้ แต่ทุกคนเนี่ยก็เห็นแล้วว่า dennisschröder เนี่ยเป็นคนเริ่มเรื่อง เริ่มมีปัญหา เป็นคนเดินไปหาเรื่อง ก็เลยโดนแบนไป 3 เกม แล้วก็ 3 เกมนั้นเนี่ยก็ไม่น่าจะได้เงินนะ กว่าจะกลับมาเล่นเนี่ยก็เกมวอชิงตันวิสาดนะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องเดือดๆประจำวันนี้ของ NBA